ขบวน Yaris ปีใหม่ไมล์น้อยมือเดียวป้ายแดงฟรีดาวน์ผ่อน 6,000 กว่าบาทตลอดสัญญาจอดอยู่ตรงนี้แล้วมีทั้ง 5 ประตูและ 4 ประตู และนี่ก็คือขบวน Toyota Yaris ปีใหม่ไมล์น้อยมือเดียวป้ายแดงนะคะมีให้เลือกทั้ง 4 ประตูและ 5 ประตูนะคะสำหรับคันแรกเป็น Yaris ATIV คันนี้นะคะ เป็น Yaris นะคะ 4 ประตูนะคะ สีแดงนะคะสีไม่แดงไม่มีแรงเดินปี 2021 นะคะคันนี้ไมล์ 28,000 เท่านั้นนะคะราคาเปิดมาที่ 398,000 บาทนะคะ โฉมหน้านะคะมาพร้อมกับนะคะรูปทรงที่โฉบเฉี่ยวกระจังหน้าสีดำตัดแดงนะคะไฟหน้าก็ใสแจ๋วกันเลยทีเดียวนะคะ ยางเป็นยางปีใหม่นะคะ เราทำการตรวจเช็คให้แล้วนะคะ โดยรวมรอบคันเป็นสีเดิมโรงงานนะคะสวยเลยทีเดียวนะคะ ตัวนี้เป็น Yaris ATIV นะคะเครื่องยนต์นะคะสำหรับคันนี้ก็เป็นเครื่องยนต์ 1,200 นะคะ เดี๋ยวตามไปชมด้านในกันนะคะ สำหรับภายในก็จะมาพร้อมกับเบาะผ้านะคะ สีดำนะคะตัดฟ้าลายสก๊อตแบบนี้เลยนะคะหรูหราแล้วก็กว้างขวางเลยนะคะหัวน็อตตามจุดต่างๆก็คือยังคงรูปเดิมนะคะคงสภาพดีอยู่ คอนโทรลด้านหน้าฝั่งคนขับนะคะประตูเป็นประตูไฟฟ้านะคะ กุญแจนะคะรีโมท ภายในใหม่มากนะคะใครได้ไปถือว่าโชคดีสุดๆสำหรับคันนี้นะคะ นี่เลยนะคะ พวงมาลัยสามารถ ปรับเสียงได้รับสายวางสายโทรศัพท์ได้นะคะ มาต่อกันที่ Yaris 5 ประตูนะคะสีขาวมีให้เลือกถึง2คันด้วยกันนะคะ สำหรับคันนี้นะคะเป็นปี 2020 ไมล์ 35,000 นะคะไมล์แท้ทุกคันรับประกันเครื่องยนต์และเกียร์นะคะราคา 398,000 บาทนะคะ ขวัญใจสาวๆเลยนะคะรุ่นนี้เป็นรุ่นประหยัดพลังงานแล้วก็เป็นรุ่นที่หายากด้วยนะคะกว่าจะได้มาแต่ละคันนี้ก็คือว่า นะคะหายากสุดๆกันไปเลยนะคะ Yaris 5 ประตูนะคะก็เปิดกว้างขวางได้เลยนะคะ ภายในก็จะมาพร้อมกับเบาะผ้านะคะเหมือนกันกับรุ่น4ประตูนะคะ เดี๋ยวเข้ามานั่งกันด้านในดีกว่านะคะวันนี้ลูกค้าเยอะนะคะ สำหรับคันนี้ก็เป็นเกียร์ออโต้นะคะระบบขั้นบันไดก็ใช้งานง่ายนะคะ แอร์ก็สามารถหมุนได้รอบเลยนะคะนี่ ปรับได้เลยนะคะ ตรงนี้ก็จะมีในส่วนของกล่องใส่เอกสาร นี่นะคะ ระบบความปลอดภัยนะคะถุงลมนิรภัยอยู่ตรงนี้1จุดนะคะแล้วก็ ตรงพวงมาลัยนะคะแล้วก็นี่เลยด้านบนนะคะด้านขวา1จุด เรียกได้ว่านะคะระบบความปลอดภัยก็ใช้ได้เลยนะคะสำหรับคันนี้เดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์กัน นี่นะคะไมล์ 35,410 กิโลนะคะ ถือว่าคุ้มมากนะคะราคานี้ลูกค้าออกรถไปนะคะฟรีดาวได้เลยนะคะสำหรับลูกค้าที่มีประวัติใช้โปรขับฟรี3เดือนนะคะผ่อนอีกทีเดือนมีนาแล้วก็ช่วยผ่อนอีก5งวดนะคะสำหรับโปรโมชั่นเดือนนี้ยังมีเวลานะคะจองเพียง999 บาทนะคะ เอกสารง่ายๆไม่ยุ่งยากออกได้ทุกอาชีพนะคะปรึกษาเบื้องต้นกับเซลล์เอได้เลยนะคะโทรตรงที่เบอร์ 0611737878 นะคะเดี๋ยวไปต่ออีกคันนึงค่ะ และในส่วนของคันนี้นะคะใครอยากได้ในส่วนของปี 2022 ไมล์ 14,000 เรียกได้ว่านะคะ น้องๆป้ายแดงกันเลยทีเดียวนะคะไมล์ 14,000 แทบไม่ได้ใช้งานเลยนะคะคันนี้ 49,000 บาทนะคะเหมือนได้รถป้ายแดงแต่ประหยัดกว่านะคะมูลค่ากว่า 200,000 เลยนะคะสำหรับใครที่ได้คันนี้ไปถือว่าโชคดีมากๆนะคะไมล์แค่ 14,000 เจ้าของเดิมแทบไม่ได้ขับเลยนะคะ Yaris 5 ประตูนะคะเป็นที่ตอบโจทย์อยู่แล้วเพราะว่าเบาะด้านหลังสามารถพับเก็บได้ด้วยนะคะเดินทางไกลลูกเล็กเด็กแดงนะคะ ก็สามารถพับเบาะได้เลยนะคะ รูปทรงของ Yaris นะคะตอบโจทย์อยู่แล้วขวัญใจสาวๆขวัญใจหนุ่มๆหลายๆคนนะที่บริษัทก็ขับกันหลายคนเลยนะคะ อยากจะให้ดูหัวน็อตตามจุดต่างๆนะคะว่าเดิมขนาดไหนนะคะนี่เลย ฝาพับฝาปิดนะคะหัวน็อตไม่มีรอยแกะไม่มีรอยขยับนะคะรุ่นนี้นะคะก็ยังมีในส่วนของถาดรองน้ำมาให้ด้วยนะคะด้านล่างนะคะก็จะมีในส่วนของ ล้อสแปร์นะคะเก็บไว้เป็นอย่างดีเลยอุปกรณ์แม่แรงต่างๆมาให้ครบเลยนะคะ เบาะอันนี้นะคะถ้าเกิดว่าไม่ใช้งานก็สามารถพับเก็บได้นะคะใหม่มากนะคะคันนี้ใครได้ไปถือว่าโชคดีสุดๆนะคะกับเลขไมล์เพียง 14,000 เท่านั้นนะคะเอกสารง่ายๆออกได้ทุกอาชีพออกได้ทุกเงื่อนไขนะคะไม่ว่าจะค้าขายขายไก่ขายหมูขายเห็ดขายผักนะคะออกได้ทุกอาชีพนะคะค้าขายไม่จำเป็นต้องเดินบัญชีก็ได้นะคะ ไม่มีประวัตินะคะอยากจะออกรถน้อยๆนะคะก็ปรึกษาน้องเอได้นะคะ นี่เลยนะคะ ตั้งงบดาวกี่บาทยอดผ่อนเท่าไหร่นะคะทักมาคุยได้เลย หรือใครที่อยู่ใกล้ๆนะคะ อยากจะเข้ามาที่เสรีไทยก็ได้นะคะพิกัดของน้องเออยู่ตรงแยกตาปานนะคะ เสรีไทยรถสวย มีทั้งหมด 4 สาขาด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพนะคะ สุราษฎร์บุรีรัมย์นะคะ เรามีรถให้เลือกกว่า 200 คันกันเลยทีเดียวนะคะ นี่นะคะสำหรับภายในคันนี้นะคะ สวยเลยนะคะ ในส่วนของตัวรถนะคะ ความสวยไม่แตกต่างกันเลยต่างกันที่ปีแล้วก็เลขไมล์นะคะ เพราะฉะนั้นลูกค้าสนใจคันไหนนะคะ ในส่วนของ Yaris นะคะ ก็โทรหาเซลล์เอได้ที่เบอร์ 0611737878 นะคะ ทั้ง 3 คันยังว่างยังไม่มีเจ้าของ ไม่ว่าจะเป็น Yaris 5 ประตูหรือ Yaris เอทีฟสีแดงนะคะ ตอนนี้ก็ยังรอนะคะ เจ้าของตัวจริงมารับอยู่นะคะ โปรโมชั่นเดือนนี้นะคะ จองเพียง 999 บาทนะคะ ประวัติดีขับฟรีไปเลย 3 เดือนนะคะ ช่วยผ่อนอีก 5 งวดนะคะ นี่นะคะ แถมยังมีในส่วนของเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องฟรีให้อีก 3 ครั้งนะคะ ครั้งละ10,000 กิโล รถทุกคันตรวจเช็ค 30 จุดนะคะ มีคูปองน้ำมันให้คันละ 500 บาทนะคะ รับประกันเครื่องยนต์และเกียร์ อันนี้ลูกค้าสบายใจได้นะสำหรับลูกค้าที่ดูออนไลน์อยู่นะคะ อยากจะซื้อรถกับเซลล์น้องเอนะคะ ไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนของประเทศไทยนะคะ ก็สามารถโทรตรงได้เลยนะคะ สามารถจัดไฟแนนซ์ได้ทุกจังหวัดนะคะ ทุกพื้นที่ไม่ว่าคุณจะอยู่จังหวัดไหนของประเทศไทยนะคะเราจะฝากเซ็นไปได้นะคะ ให้ไฟแนนซ์ที่อยู่จังหวัดที่คุณอยู่นะคะ เข้าไปเซ็นอนุมัติปุ๊บนะคะ ส่งมอบรถก็สามารถนะคะ รอรับรถที่บ้านได้เลย ถ้ารถไม่สวยไม่ต้องเซ็นรับสัญญาไม่เกิดนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ มีข้อสงสัยประการใดนะคะ หรือว่ารีวิวผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ โทรหาน้องเอได้เลยที่เบอร์ 061173 นะคะ 7878 สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ